ช่วงเวลาที่รักกันเนี่ยค่ะ ความรักของเราดีมาก
อืม
แต่แม่เขาไม่ชอบหน้าเรา เพราะเขามองว่าเรามีลูกติด และเราเป็นคนที่แก่กว่า ทีนี้เราเป็นนักจัดรายการวิทยุ เราจะมีโอกาสได้ศึกษาข้อมูลต่างๆไปฝากคุณผู้ฟังอย่างเช่น
ค่ะ
ผู้หญิงทำยังไง ผู้ชายถึงจะชอบ ต้องแบบเข้าไปในสังคมของเขาต้องเก่งเรื่องบนเตียง
ค่ะ ทฤษฎีเพียบ
ใช่เพียบเยอะมาก เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือฝึก
ฝึกค่ะ
ทุกอย่างจนกลมกลืนแม่ของเขาก็เริ่มชอบเรา
ค่ะ
เขาก็ไปใช้บริการอาบอบนวดอยู่เรื่อยๆ เราก็ไปตามถึงอาบอบนวด
ค่ะ
เข้าไปก็จะเห็นเขาแจกทิปแจกทิปสาวๆ
อืม
คือทนไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้ทฤษฎีมาแล้วทั้งหมดทั้งมวล
อืม
เราทนไม่ไหวแล้วเราก็เลยจับขวดเบียร์เนี่ยค่ะแบบเขวี้ยงไปที่โต๊ะ <laughs> ทุกคนเงียบหมดเลย
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่